นี้ meeting แบบ exclusive ด้วยนะสำหรับพี่หมากปริญแล้วก็แฟนคลับของหมากปริญด้วยใช่นะ
พี่หมากเหรอ
ไม่ใช่
จ๊ะ
นี่เหรอพี่
พี่หมาก
พี่
หมาก
นะคะ
หมาก หมากฝรั่งล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็ฟังสัมภาษณ์พี่หมากปริญดีกว่า
หมาก ค่ะ
ช่วงนี้มรสุมอาจจะเยอะนิดนึงอาจจะลงอินสตาแกรมลง
เยอะมากอ่ะ นางยังรู้ตัวเลยนะว่าแบบเยอะจริงอ่ะ
นางรู้ นางลงอินสตาแกรมเว่นเวอร์ตลอดอะไรเงี้ยตลอดเออ
พระเอกปอใช่ไหม พระเอกมปอ
มปมป
มปอ
หมากปริญ
เออนะฮะอ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว นี่เรามาออกกำลังกายกันใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้เราแพ้ล่ะไอ้เกรงใจเกรงใจ
เกือบเลย
เกือบ
เกือบละเกือบละโอเคงั้นเดี๋ยว
เหรอ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเราได้ว่ะ เรียบร้อย เห็นแววตั้งแต่ท่าเต้นแล้วล่ะคนนี้ต้องชนะแน่นอน
300 ชิ้นนะคะเพื่อมอบให้กับทางบ้านราชวดีและแฟนคลับนะคะขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ และ
อยู่ว่ามันมีอะไรที่มันไม่ค่อยดี ก็ นั่นแหละไม่รู้พูดอะไรแล้วขอบคุณมากที่ ให้กำลังใจให้มานะขอบคุณนะครับ
ก็ขอบคุณหมากด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy Birthday อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่วันเกิดนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นการ meeting แฟนคลับ
ใช่ครับ meeting แฟนคลับเป็นครั้งแรก
ค่ะ นี่
ที่ทำก็ วันนี้อาจจะยังทำอะไรไม่ค่อยถูกเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะเดี๋ยวคาดว่าต้องมีครั้งต่อไปใช่ใช่
ค่ะ ครั้งต่อไปจะถนัดกว่านี้ ค่ะนี่เป็นสิ่งเลย
ใช่
ตัวใหญ่นิดนึง
ใช่ครับก็เป็นคอนเซปต์งานครับผม
อะไรคะ ชื่อว่า
D-Day
D-Day with Mark
Do Good Do Together ครับ
อ๋อ มาจากตัวดีนั่นเอง
ครับผม
ค่ะ ก็เสื้อนี้คือแฟนคลับดีไซน์มาเลย
ใช่แล้วแฟนคลับ ทำ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ มีแต่ความสุขเนาะ
ฮะ ใช่
ค่ะ
เป็นรู้สึกว่าเป็นวันที่ดีมากเลย แล้วก็รู้สึกดีมากๆที่ได้มาในวันนี้มาเจอแฟนคลับ
แฟนคลับ
ครับผมแฟนคลับ
ค่ะ
แล้วก็เจอกับน้องๆที่ราชา
บ้านราชาวดีปากเกร็ดเนาะ
อ่า ครับผมราชา
ค่ะมาทำบุญด้วย
ใช่ครับผมก็
ค่ะ
นั่นแหละได้มาเล่นเกมกับพี่น้องๆได้มาเสียน้ำตาด้วย <laughs> เออ
อย่าดราม่า นิดนึงค่ะแต่ว่าไม่เห็นป้ายขอยืมสักคนหนึ่งได้ไหมคะชอบอ่ะไอรอนแมนอ่ะ
ก็
เออนี่แฟนคลับก็ทำให้
สวยนะ ใช่ครับ
ชีวิตจริงเป็นไอรอนแมนใช่ไหมคะ มีบูมีดราม่า
<laughs> ใช่ใช่
ค่ะเป็นไงคะปลื้มไหมแฟนคลับแบบจัดเตรียมให้หมดเลย
ฮะ มากมากรู้สึก
อืม
ดีใจขอบคุณมากตื้นตันมากๆเลย
เออค่ะอย่าแหมวันนี้มิวนะ อยากจะบอกอะไรแฟนคลับไหมคะแบบวันนี้
อยากจะบอกว่า ก็จริงๆก็ เป็นคนพูดไม่เยอะอยู่แล้วนะครับก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณสำหรับ ทุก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 กำลังใจที่คอยมีให้
ค่ะ
ตั้งแต่ แรกจนถึงวันนี้
ค่ะ
ก็ยังมีอยู่แล้วก็ขอบคุณมากที่ยังมีกัน
อืมค่ะตั้งแต่ละครเรื่องแรกเนาะ
ครับผม
จนมาจัดต้นรักริมรั้วแล้วได้ข่าวจะต่อดาวเรืองเป็นไงบ้างตัวนี้ถ่ายทำ
ได้ข่าวจะต่อจะได้ต่อป่ะไม่รู้
กี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> ถ่ายยังไม่เสร็จเลยใช่ก็ ตอนนี้ก็เหลือมันเหลือไม่เยอะครับผมก็พยายามเร่งเร่งกันอยู่
ค่ะ อืมค่ะถ่ายไปออนไปไหมคะคิดว่า
คงไม่มั้งคงไม่มั้ง
อ๋อเหรอ คงจะแบบปิดสต็อกแล้วค่อย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะหลายคนคิดถึงผลงานการแสดงของปริญ
นั่นแหละก็ จะหายคิดถึงกันแล้วแหละเดี๋ยวก็จะได้ชมแล้วแล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนเพราะว่ามันจะกลายเป็นคนกวนๆ
ค่ะ อ่า
ก็เล่นเต็มครับผมก็รอดูกันได้
เล่นเล่นเต็มชีวิตจริงเลยไหมคะเป็นตัวเอง
<laughs> เล่นตัวเองนิดนิดนึงฮะนิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็บวกกับการแสดงนิดหน่อย
ค่ะ อืม
ครับผม
แสดงนิดหน่อยด้วยค่ะแสดงว่าเป็นแฟนคลับ
ฮะ
MK ก็คงได้ฟินกันแน่นอน
แน่นอนแน่นอนสำหรับแฟนคลับ MK ก็ นั่นแหละรออยู่ก็จะได้ดูแล้วล่ะครับ
ค่ะค่ะมีหลายบ้านเนี่ยฝากมาถามว่านอกจากมีหมากเดี่ยวเนาะมันมี M M M K แฟนคลับหลายคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะมีโอกาสไหมคะ
หืม
จัดแบบ meet and greet อะไรเงี้ย
อ๋อพี่อังกฤษโอ้โห คิวจะว่างไหมอ่ะ
ก็ต้องรอดู
<laughs> ก็ใช่ก็ถ้ามีโอกาสจริงๆก็อยากเหมือนกันครับอือฮึ
อืมค่ะรบกวนถามถึงตอนไปฝรั่งเศสเป็นไงคะสนุกไหมเอ่ย
สนุกสนุกครับ
ปารีส
ไปใช่ก็ไปกับ ของโทเรลพลัสครับผมก็ไปกับน้องยาย่า
อ่า ใช่
ก็ไปเดินตามน้องซื้อของครับ
ค่ะถ่ายรูปให้
<laughs> นั่นแหละครับผม
ค่ะแล้วถ่ายรูปให้น้องด้วย
ใช่ใช่
อืมค่ะเห็นบอกว่าพี่แบร์ฝากดูแลจริงไหมคะ แบร์ฝากดูแลพี่ย่า แบรี่ณเดชน์อะค่ะ
อ๋อ
แซวเล่นแซวเล่น
ก็ดูแลอยู่แล้วดูแลทุกๆคนอยู่แล้ว <laughs> ครับ
ค่ะก็มีภาพคู่กันอยู่นี่
ใช่ใช่สนุกสนาน สวีทอะไรล่ะ
เป็นพี่น้องกันไง
พี่น้องครับผม
มองหน้าด้วย
<laughs>
ถามถึงข่าวแล้วกันค่ะพระเอกมอปอเคลียร์หน่อยค่ะ
ครับผมก็ จริง ๆแล้วข่าวมันออกมาได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจเหมือนกันครับผมก็แต่จริง ๆ ก็ไม่มีอะไรก็อย่างที่ข่าวที่ลงโอ้โห อยู่นู่นเครียดเลย อยู่ปารีสเครียดเลยครับผมก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือ ไปพักที่โรงแรมหนึ่งแล้วก็นั่นแหละครับ ก็อาจจะ มีสังสรรค์กันนิดหน่อย
ค่ะ
ครับผมแล้วก็แต่ก็ไม่มีอะไรนะในข่าวว่าอะไรนะ
ในข่าวก็ว่ามีแบบเมาๆนิดหน่อยนะคะเสียงดัง
อ๋อเสียงดังก็เสียงดังอาจจะ
มีบ้าง
ตอนที่เล่นกันใช่ก็ไปกันหลายคนครับก็ตอนที่เล่นบานาน่าโบ๊ทตอนเล่นพายเรือโดนัทอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็น
ก็อาจจะกรี๊ดดังไปหน่อยฮะ
แต๋วแตกกันแล้ว
<laughs> ครับ
ค่ะอาจจะเป็นเสียงคนอื่นด้วยมั้งคะแบบเพื่อนๆไปหลายคนเนาะ
ใช่หลายคนหลายคน
ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่คนเข้าใจเรื่องกับน้องเบลล่า
อืม
ว่าไปแบบด้วยกัน
อ๋อเปล่าเปล่าครับพอดีว่าเรามีคนดูแลคนเดียวกันแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเราพักกันคนละฝั่งคนละห้องแล้วก็เบลล่าก็ไปกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนของเขาผมก็พาเพื่อนไปด้วยก็แยกกันนอน
ค่ะ ก็คือเช็คได้เลยเนาะ
ไม่มีอะไร ใช่
ค่ะข่าวเยอะนิดนึงแฟนคลับเป็นห่วงพี่ปริน
ครับผม
เนี่ยเป็น ไม่ได้
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็
ก็
เดี๋ยวจะ
เออ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ใช่
ครับผม
คงเป็น after shock แผ่นดินไหว
นั่นแหละ
Pacific Rim จะมา
ครับตัวเองยังงงเลยเนี่ย <laughs>
ค่ะต่อไปจะมีอะไรที่แฟนๆได้โปรเจกต์ชิ้นใหญ่นอกจากละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มีแต่ละครนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับผมก็ฝากละครแล้วกันฝากละครแล้วกันเรื่องต้นรักริมรั้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจอยากให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เล่น เล่นเต็มเล่นจริงแล้วก็
อ่ะ
นั่นแหละ
ฟินจริง
เป็นจริงครับผม
ค่ะไม่มี
สนุกจริงสนุกจริงจริงๆนะจริงจริง
ค่ะตัวเองก็มีพรีเซนเตอร์ไงแฟนๆก็จะได้ติดตามพรีเซนเตอร์ตัวเอง
ใช่พรีเซนเตอร์ครับผมตามโฆษณาทีวี
มากมาย ถ่ายแบบ
ครับก็มีบ้างก็รอชมกันไปฮะ
เออ ค่ะรอเชียร์ด้วยเนาะ
ครับ
แต่ยังไม่มีแฟนนะคะ
ไม่มีฮะโสดฮะอยู่นิ่งๆขอหายใจแป๊บ ครับ
ขอบคุณพี่ปรินค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไหม
ก่อนเนี่ยเห็นพี่แจ๊คหรือยังว่ามันเกิด